สวัสดีครับโค้ชเค Fitterminal.com เพื่อนๆเคยเป็นกังวลสับสนหรือว่างงๆไหมครับ เวลาที่เราเล่นเวทเทรนนิ่งเช่นเริ่มเล่นบอดี้เวทเพิ่มมากขึ้น และเราเริ่มรู้สึกพอใจกับรูปร่างมากขึ้น หุ่นเริ่มดีขึ้นจนต้องเปลี่ยนไซส์เสื้อผ้า และเริ่มมีคนทักมากขึ้นว่าผอมลงเป็นต้น แต่คำถามคือทำไมบางทีน้ำหนักถึงไม่ยอมลดลง หรือว่ามันเป็นไปได้ไหมที่น้ำหนักไม่ลด แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายเรามีน้อยลง เรามีรูปร่างที่กระชับเพิ่มมากขึ้น มีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น และมีสุขภาพโดยรวมที่แข็งแรงเพิ่มมากขึ้น และถ้าเราไม่วัดกันที่น้ำหนักบนตาชั่ง เราจะรู้ได้ยังไงว่าร่างกายเรามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ผมโค้ชเคเลยจะพาไปดู 6 สัญญาณที่บอกว่าการลดไขมันและสุขภาพโดยรวมของเรากำลังดีขึ้นเรื่อยๆ จะมีอะไรบ้างตามมาเลยครับ แน่นอนครับว่าในช่วงแรกที่เพื่อนๆเริ่มทุ่มเทกับการออกกำลังกายและการไดเอทให้ดีขึ้น การที่เรามีน้ำหนักลดลงเรื่อยๆ และเริ่มมีคนทักว่าดูผอมลง หรือว่าเริ่มมีหุ่นที่ดีขึ้น ก็จะช่วยเรารู้สึกว่าเรามาถูกทาง รู้สึกดีใจและภูมิใจในตัวเอง และอยากที่จะทำต่อไปให้ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่บางทีพอเราดูตัวเองในกระจก เราก็จะสามารถสังเกตได้ว่าร่างกายเราผอมลงไปได้อีก สัดส่วนหรือว่าไขมันหน้าท้องก็จะเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ และรูปร่างก็กระชับขึ้นถึงแม้ว่าน้ำหนักจะไม่ลดลงก็ตาม ประเด็นสำคัญก็คือในการลดไขมัน เราไม่ควรวัดกันที่น้ำหนักบนตาชั่งเพียงอย่างเดียว เพราะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่กำลังบอกว่าการลดไขมันและสุขภาพโดยรวมของเรากำลังดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งสัญญาณที่ 1 ก็คือเสื้อผ้าเราเริ่มหลวมขึ้น และสัดส่วนเริ่มเล็กลง พอเราเริ่มลดไขมันได้ถูกวิธี เราก็จะเริ่มสังเกตว่าเสื้อผ้าที่เคยใส่แล้วครับ ก็จะเริ่มหลวมขึ้นและสามารถกลับมาใส่ได้อีก เช่นใส่กางเกงยีนแล้วเอวหลวม และสะโพกไม่แน่นเกินไปเป็นต้น งานวิจัยในปี 2017 ยังพบด้วยนะครับว่าผู้หญิงกว่า 77% รายงานว่า พวกเขาไม่รู้สึกเครียดที่น้ำหนักไม่ลดลงเลย แต่กลับดีใจมากกว่าที่สามารถกลับมาใส่เสื้อผ้าตัวโปรดได้อีกด้วย ต่อมาเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าขนาดรอบเอวที่เล็กลง มันอาจจะดีกว่าตัวเลขที่ลดลงบนตาชั่งอีกด้วย เพราะจากการศึกษาพบว่าขนาดรอบเอวหรือว่า waist circumference ที่ลดลง จะหมายถึงระดับน้ำตาลในเลือด ความดันโลหิต และระดับคอเลสเตอรอลเลวที่ลดลงด้วย ซึ่งการที่เรามีขนาดรอบเอวที่เล็กลงนี้ จะส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวม หรือช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานและโรคหัวใจนั่นเองครับ สัญญาณที่ 2 ก็คือกล้ามเนื้อเริ่มเฟิร์มและชัดขึ้น ถ้าเพื่อนๆเริ่มเล่นเวทเทรนนิ่งต่อเนื่องกันมาหลายเดือน เราก็จะสามารถสังเกตได้ว่าร่างกายเรามีความแข็งแรงมากขึ้น รูปร่างเริ่มเฟิร์มขึ้น และมวลกล้ามเนื้อเริ่มมีโทนหรือว่าเห็นชัดขึ้นด้วย เช่นงานวิจัยในปี 2019 พบว่าการเล่นท่าออกกำลังกายที่บริหารต้นขาที่มีความเข้มข้นสูงๆ หรือเน้นจำนวนครั้งให้ได้ประมาณ 15-20 ครั้งต่อเซต จะมีส่วนช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อ และช่วยให้ต้นขามีความกระชับมากขึ้นเป็นต้นครับ ประเด็นสำคัญก็คือมวลกล้ามเนื้อจะมีความหนาแน่นมากกว่าไขมัน หรือถ้าเราเปรียบเทียบให้ไขมันเป็นเหมือนหมอน และมวลกล้ามเนื้อเป็นเหมือนก้อนหิน ถึงแม้ว่า 2 สิ่งนี้จะดูมีขนาดเท่ากัน แต่หินก็จะหนักกว่าหมอนที่มีแต่นุ่นเป็นต้น ดังนั้นถึงแม้ว่าผู้หญิง 2 คนจะมีน้ำหนักเท่ากัน แต่คนที่มีมวลกล้ามเนื้อเยอะกว่า ก็จะมีรูปร่างที่กระชับและเฟิร์มมากกว่า และดูผอมกว่าอีกด้วย ดังนั้นผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่จึงเห็นตรงกันว่าผู้หญิงควรเริ่มกินโปรตีนให้มากขึ้น และเริ่มเล่นเวทเทรนนิ่งหรือว่าการออกกำลังกายแบบ resistance training ประมาณ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์เพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อ เพราะการมีมวลกล้ามเนื้อนะครับจะช่วยเร่งอัตราการเผาผลาญหรือว่าการทำงานของระบบเมแทบอลิซึมหรือว่าการที่เรามีมวลกล้ามเนื้อเยอะขึ้นเท่าไหร่ร่างกายเราก็จะยิ่งเผาผลาญมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองครับสัญญาณที่ 3 ก็คือเรามีอารมณ์ดีขึ้นและเหวี่ยงวีนน้อยลง เพราะการที่เราหันมารักตัวเองและดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายและเปลี่ยนการไดเอทที่ดีขึ้น หรือว่ากินอาหารที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นแทนอาหารขยะ มันก็จะช่วยให้เรามีพละกำลังมากขึ้น และรู้สึกดีขึ้นทันที งานวิจัยในปี 2013 พบว่ากลุ่มคนที่เริ่มลดน้ำหนักอย่างถูกวิธี จะรู้สึกว่ามีพละกำลังมากขึ้น เริ่มมีสติในการกินอาหารที่ดีขึ้น และรู้สึกเครียดหรือว่ากังวลน้อยกว่าก่อนที่ลดน้ำหนักอย่างเห็นได้ชัดครับ ประเด็นสำคัญก็คือเราควรลดน้ำหนักหรือว่าลดไขมันเพื่อตัวเราเอง ไม่ใช่เพื่อครอบครัวเพื่อคนอื่น เพื่อคนที่เรารัก หรือว่าลดน้ำหนักตามอารมณ์ชั่ววูบครับ ต่อมางานวิจัยในปี 2016 พบว่าอาหารที่มีน้ำตาลสูงๆ เช่นขนมเบเกอรี่ เค้ก และคุกกี้ จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นและลดลงอย่างรวดเร็วหรือที่เรียกว่า insulin spike ซึ่งมันก็จะส่งผลทำให้น้ำหนักเราเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และอาจจะทำให้เรามีความเครียดมากขึ้น 38% และรู้สึกอ่อนเพลียมากขึ้นถึง 26%ดังนั้นเพื่อนๆควรเริ่มกินอาหารที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น เพื่อมาแทนที่อาหารขยะที่มีไขมันและน้ำตาลสูงๆที่อาจจะทำให้เราอ้วนขึ้น รู้สึกวิตกกังวล โทษตัวเอง และมาเครียดกับหุ่นทีหลังดีกว่าครับ 4 ก็คือมีอาการปวดเมื่อยน้อยลง และไม่นอนกรนเหมือนเดิม เพราะการที่เราสามารถลดน้ำหนักและลดเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายได้ มันก็จะช่วยลดอาการปวดเมื่อยและแรงกดทับตามส่วนต่างๆ โดยเฉพาะต้นขาเข่าและหลังล่างเป็นต้น งานวิจัยในปี 2017 ก็พบด้วยนะครับว่าการลดน้ำหนักแค่ 10% อาจจะช่วยลดอาการปวดเมื่อยได้เลยทันที และถ้าเราสามารถลดน้ำหนักได้มากถึง 20%อาการปวดขาอาการปวดเข่าและอาการปวดที่เกิดจากโรคข้ออักเสบหรือว่า arthritis ก็อาจจะลดลงทันทีอีกด้วยครับ ต่อมาการที่เราอ้วนขึ้นหรือว่ามีไขมันในร่างกายเยอะขึ้น มันก็อาจจะทำให้เรานอนไม่ค่อยหลับและกรนมากขึ้นด้วย ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลทำให้เรารู้สึกเพลียตลอดเวลา นอนไม่เต็มอิ่ม มีปัญหากับคนที่นอนด้วย และอยากจะกินอาหารหวานๆมากขึ้น จนน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นได้เป็นต้น 5 ไม่หิวบ่อย และไม่อยากกินอาหารขยะที่เคยชอบ เพราะการที่เราเริ่มกินอาหารที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น ที่อุดมไปด้วยโปรตีนไขมันดีคาร์บเชิงซ้อน และเส้นใยอาหารสูงๆ มันก็จะช่วยเรารู้สึกอิ่มท้องนานขึ้น พอใจกับอาหารมากขึ้น และกินอาหารน้อยลงโดยอัตโนมัติ และแถมความอยากอาหารหวานๆที่เคยชอบ ก็อาจจะลดลงไปด้วย นั่นเป็นเพราะว่ากรดอะมิโนจากอาหารที่มีโปรตีนสูงๆ จะช่วยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนอิ่ม และเพิ่มความพอใจกับอาหารด้วย และงานวิจัยในปี 2013 ยังพบด้วยนะครับว่าโปรตีนจากพืชหรือว่า plant-based protein อาจจะช่วยให้เรารู้สึกอิ่มท้องนานขึ้น พอใจกับอาหารมากขึ้น มากกว่าการกินอาหารที่มาจากสัตว์เป็นหลักอีกด้วย 6 ก็คือท้องไม่ผูกและขับถ่ายดีขึ้น เพราะการที่เราเริ่มกินอาหารที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น ระบบย่อยอาหารหรือว่า digestive system ก็จะสามารถทำงานได้ดีขึ้น และเส้นใยอาหารที่ได้จากอาหารที่เป็นธรรมชาติ จะช่วยให้แบคทีเรียในลำไส้มีความแข็งแรงมากขึ้น และมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย เพราะเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าในระบบย่อยอาหารของเราจะมีแบคทีเรียดีหรือว่า gut bacteria มากกว่า100ชนิด ซึ่ง gut bacteria เหล่านี้จะมีประโยชน์หลายอย่างมากๆ เช่นช่วยสร้างวิตามิน K ช่วยลดการติดเชื้อ เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น ลดอาการท้องผูก และช่วยให้เรารู้สึกอิ่มท้องนานขึ้น ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อการลดน้ำหนักในระยะยาวนั่นเองครับ สิ่งที่เราต้องระวังก็คือการที่เรากินอาหารที่เป็นธรรมชาติที่มีโปรตีนและไขมันดีสูงๆเพิ่มมากขึ้น โดยที่เรากินคาร์โบไฮเดรตและเส้นใยอาหารไม่เพียงพอ มันก็อาจจะทำให้เราท้องผูกได้ถึงแม้ว่าอาหารหลักๆของเราจะมาจากธรรมชาติก็ตาม ดังนั้นเราควรเริ่มปรับสารอาหารให้เป็นแบบสมดุลหรือว่า balance diet เช่นเราอาจจะดูว่าเราไม่กินแป้งหรือว่า carb น้อยเกินไป และกินผลไม้หลังอาหารเพื่อลดอาการท้องผูกเป็นต้น เพื่อนๆครับในการ diet และการออกกำลังกายเพื่อลดไขมันและการมีสุขภาพโดยรวมที่ดีด้วย เราไม่ควรโฟกัสไปที่ตัวเลขบนตาชั่งเพียงอย่างเดียว เพราะการที่น้ำหนักไม่ลดลง มันก็อาจจะไม่ได้แปลว่าเราย่ำอยู่กับที่หรือว่าสิ่งที่เราทำมาไม่ได้ผล และมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหลายอย่างที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว สิ่งสำคัญก็คือในการลดน้ำหนักเราควรทำแบบค่อยเป็นค่อยไป หรือว่าเราควรลดน้ำหนักแค่ประมาณ 3-4 กิโลกรัมต่อเดือนเท่านั้น หรือว่าเราไม่ควรกินได้น้อยเพื่อให้น้ำหนักลดลงเร็วๆ เพราะการที่ร่างกายขาดสารอาหารหรือว่าเรากินน้อยเกินไป มันอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพโดยรวมหลายอย่างได้ ยกตัวอย่างเช่น ผมอาจจะเริ่มร่วงมากขึ้น ประจำเดือนขาด เรารู้สึกโหยตลอดเวลา และอาจจะเสี่ยงที่จะโยโย่ได้ในที่สุดเป็นต้นครับ ตอนนี้เพื่อนๆเริ่มรู้สึกหรือว่าสังเกตว่าร่างกายเรามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นยังไงบ้างครับ ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการลดไขมันและการออกกำลังกายที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันภายใน 3-6 เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษากันก่อน ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะสำหรับ episode นี้ผมโค้ชเคขอตัวก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสวัสดีครับ